ต่อ อี พี ที่สองค่ะ บทที่แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเน มิคทายะมิคทาเยตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะนะเส วิตัพพายโยจายัง กาเมสุกาม สุคัลลิกานุโยโค หีนัมคัมโมโปถุชนิโก อนาริโยอนัตถสัญหิโต โยจายังอัตตกิละ มะถานุโยโค ทุกโขอนาริโย อนัตถสัญหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปุอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตาถา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติอะ ยะเมวะอาริโย อัตถังคิโกมัคโคเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัพโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกัปปะ ริเทวทุกขะโทมนัสสุปา ยาสาปิทุกขาอ ปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยวิปโยโคทุกโขยัมปิจฉังนะละภติตัมปิทุกขังสักขิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตตะตัตราภินันทินีเสยยทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธ อริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะ อาเสสวิราคนิโรโธจาโคอติ นิสันโค มุตติอนาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะ อริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมา วายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันนิติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธคะ นิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปฏิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะวิสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะเตตาวานะหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพมะเก สัสสมณะ พราหมณิยา ปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหังอภิกขเว ยกขึ้นมาทำไม
ไปขุนเขาไปนอน
สเทวเกโลเกสมาระเกสพมะเก สัสสมณพราหมณิยาปชายะ สเทวมนุสสายะ ไปนอนกับพระมนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนัง อุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติตมาชาตินัตถิ ฐานิ ปุนัพพโวติ อิทมะโวจะภควา อัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควันโตภาสิตัง อภินันทุงอมิสมัน มินจะ ปะนะเวยากะระนัสมิง พัญญมาเนอายสมโตโกณทัญญัสสะวิระชังวีตมะลัง ธัมมจักขุง อุทปาทิยังกินจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตา ธัมมจักเกภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควาพาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยัง สมะเนนะวาพรามเนนะวา เทวเนนะวา มาเรนะวา พรหมนาวาเกนะจิวา โลกัสมินติภุมมานัง เทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราธิกานัง เทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวานัง เทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควันตาพาราณสิยัง เอสิปตเนมิคทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติ อปติวัตติยัง สมะเนนะวาพรัมมะเนนะวาเทว เทเวนะ วามาเรนะวาพรามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะ คะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธ อัพพุทคัจฉิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัป ปะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิ อติกัมเมวะ เทวานังเทวานุภาวัง อัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโพโกนทัญโยอัญญาสิวตะโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสาทนังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสถินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปะระปริลาหูปัสมะยัง ธัมมเตเชนะโสถินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาทะสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสถินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตา พุทธาเชตวา มาลังสวาหนัง จตุจัสสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุสนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิ ทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุ นุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญป ปิฏฐิ ภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อภาอุภาสุงวามโสตเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวปะกังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิ ปุงคโว กุมารสกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวทิเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตกัง ทัชคังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชทนัง อาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวละสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทวา อาเสสาวินะยังยันตุ อนันตชิเนนะเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหา ปุริสาสภา อิเจวะมันตุสุคุโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาเวนะ วะปาลิโต จารามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมัพินิพิตสา พุทธันตัง คีเมขลัง อุทิตะโคระสัสเนมะนามารัง ทานาทิธรรมวิธินาจิตตาวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาราติเล กามวิพิยุชิตะสัพพรติง โครัมปนาละวิกะมัคขะมัทัตถยัคขะขัง ขันติสุทันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคัชวรัง อติมัทธภูตัง ทาวัคคิจักกะมัสสานีวะ สาทาสุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวิภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคะคมิหัต ถะสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปัฏฐังคุลิมาลิวันตัง อิทธิพิสังขตมโน จิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถ มุทรัง อิวะคัพพินียา จินยาจายะทุทธ วจนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทัตกัตเกตุง วาทาพิโรปิตมะนังอิ อติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปัชชลิโตจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุเช เคนะทมาปยันโต อิทู อิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทธ ทะหะตัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะ วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินะทิเนสรเตมทันเท หิตวานะเนกวิธินาทานิ จุปัทถวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยะนโรสะ ปัปโย มหาการุณิโกมนาโถมหา มหิหิตายะสัพพะปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัพพโม มุตตัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวชิวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปราชิตาปัลลังเกสีเสปทะวิโปคะเล อภิเสเกสัมพุทธานังอา คปโตสโมคทัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปัททักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัททักขินังปัททักขินังมโนกัมมังปณีทีเตปัททักขินาปัททักขินานิกัตตวาละพันต เถนะปัททัคนไม่มี ปัททักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาร วาสินี ถูเปคะเล โพธิคะเล ตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุ ปูชิตา โสถิงกโรนเตทะ วิหารมันทะเล เถราจะมัชฌา นะเวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานะปตี อุปาสกาคามาจะเทสา นิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปัจ กิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสุมัคโค วะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมมังสัพเพปิสัท ธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมมาสัมปาปุเนยยามะธัมเม อริยปะเวทิเต ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชฉันโต กาเลเทโว ปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธัง เนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัครชัง นิจจังรักขันติปุตตัง เอวังธัมมะธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา อภยปัตตาจะนิพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโยโน เอตาวา เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมพตังอุปสัมปทัง สัพเพทานะ นุนันโมทันตุ สัพพสัมปัตติสตวา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถา โหนตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสธีโหนตุ นิรันตรังโหตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธี โหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสองสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสามสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสี่สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ห้า Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. หก Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi สู้ๆ เว้ย เจ็ด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. แปด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าจงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ครั้งนี้ และ และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญกุศลจงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ สาธุ